รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอที่มาที่ไปนิดนึงครับว่าที่ดินตรงเนี้ยมันที่มาที่ไปอะไรยังไงครับ
ค่ะก่อนอื่นนะคะดิฉันขอขอบพระคุณสื่อนะคะที่มาที่นี่อันดับแรกคือดิฉันต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมนะคะในการเป็นเจ้าของโฉนดกรรมสิทธิ์ที่ดินที่ถูกต้อง คุณพ่อดิฉันนะคะได้ซื้อที่ดินนี้ตั้งแต่พ.ศ. 2531 นะคะ แล้วตอนนี้ที่ดินเนี้ยค่ะได้มีการบุกรุกนะคะจากหมู่บ้านหรือกลุ่มหนึ่งนะคะในปีพ.ศ. 2533 โดยที่เราสืบทราบมานะคะมันมีหมู่บ้านเนี่ยที่อยู่ ฝั่งตรงข้ามที่ดินเรา เนี่ยเป็นทางตันนะคะมีลำคลองกั้นแต่หมู่บ้านเนี้ยค่ะเขาเป็นหมู่บ้านตาบอดนะคะที่เราเนี่ยทราบมาว่าถ้าคุณจัดสรรเนี่ยหมู่บ้านตาบอดเนี่ยตามพรบจัดสรรเนี่ยคุณจัดสรรไม่ได้อยู่แล้วนะคะพรบ2543เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยคือหมู่บ้านเนี้ยก็ได้เข้ามาทำถนนนะคะที่นี่โดยมีเอกสารฉบับหนึ่งนะคะ A4 ได้อ้างว่าถนนนี้เป็นถนนสาธารณะ แล้วเอกสารนี้ได้ลงรับรองจากผู้รักษาการผู้อำนวยการเขตนะคะที่เขาเอามาอ้างกับดิฉันดังนั้นปี 2533 เนี่ยเขาก็เข้ามาทำเสร็จแล้วก็ขออนุญาตสร้างสะพานนะคะจากที่ดินตาบอดเข้ามาตรงที่ดิฉันเลยนะคะก็คือพูดง่ายๆหมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านที่ดินดิฉันเนี่ยมันแยกจากกันชัดเจนนะคะไม่ได้ต่อกันเลยดังนั้นเนี่ยเขาได้มีการบุกรุกจากการสร้างสะพานของเขาข้ามมาในที่ดินดิฉัน 2533 มาทำถนนเสร็จแต่ที่ดินเนี้ยเมื่อปี 2536 คุณพ่อดิฉันเนี่ยได้เข้าไปจำนองธนาคารกรุงไทยนะคะ12 ปีเพื่อเป็นประกันงานราชการดังนั้นพวกท่านจะเห็นนะคะว่าโฉนดนี้ได้ถูกจำนองเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามมาตรา 58 แต่พอปี 2536 ก็มีการไฟฟ้านะคะเข้ามาปักในที่ดินดิฉันโดยอ้างว่าหมู่บ้านนี้อ้างว่าเขาแจ้งเขต ให้การไฟฟ้ามาปักในที่ดินดิฉันซึ่งระหว่างที่ปักเนี่ยเอกสารเนี่ยได้อยู่จำนองกับธนาคารกรุงไทย ดังนั้นเนี่ยระหว่าง 12 ปีเนี่ยเราไม่มีกรรมสิทธิ์ในการฟ้องร้องนะคะเนื่องจากเอกสารสิทธิ์เนี่ยอยู่กับธนาคารกรุงไทยดังนั้นมันมีการฟ้องร้องปีเท่าไหร่นะคะ ปี
2546 ครับ
2546 ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยเป็นเจ้าของโฉนดนี้ตั้งแต่ปี 2531 กรรมสิทธิ์ ตาคุดสีแดงนะคะ จนปัจจุบันในชื่อดิฉันเนื่องจากคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว ดิฉันเป็นผู้จัดการ
เนี่ยที่ลุกล้ำจริงๆก็คือบริเวณถนนทั้งหมด
ถูกต้องค่ะถูกต้องถูกต้องค่ะใช่ใช่
สองแปลง อันนี้ถ้ามันเกิดมีการ ไกล่เกลี่ยกันหรือว่ามีการตกลงมาขอซื้อไอ้ตรงเนี้ยเพื่อให้เป็นทางสาธารณะจริงๆแล้วตัวนี้เราจะ ยังไงได้
ดิฉันไม่ขายค่ะเพราะดิฉันไม่ชอบคนที่เอาเปรียบประชาชน ยังไงก็ไม่ขายค่ะที่นี้คุณไม่ซื่อสัตย์กับประชาชน แล้วคุณก็ไม่ซื่อสัตย์กับผู้บริโภค ซึ่งวันนี้ลูกบ้านต้องเดือดร้อนเพราะหมู่บ้านนี้ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ มันมีการพูดง่ายๆว่าเรื่องเนี่ยอยู่ในศาล ดิฉันออกมาตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกบ้านที่นี่หมู่บ้านนี้ทราบว่า หมู่บ้านจัดสรรที่คุณไปซื้อมาเขาปัดความรับผิดชอบทั้งหมดให้พวกคุณ นี่คือสิ่งที่ดิฉันที่บอกอะค่ะครอบครัวดิฉันเนี่ยมีความเมตตา เพราะเราสามารถปิดได้เลยแต่เนื่องจากลูกบ้านเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องดังนั้นครอบครัวเราเนี่ยมีความเมตตาให้ลูกบ้าน200หลังคาเรือน ว่าคุณเนี่ยจะต้องตื่นได้แล้วว่าถนนเส้นนี้มีเจ้าของกรรมสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย
นะว่าถ้าจะเป็นตัวกลางกับหมู่บ้านที่จะซื้อหรืออะไร แต่ว่ามันเกินเลยน่าจะเวลานี้นะทีนี้มันเกินเลยที่จะ จากฟังจากที่พี่เขาโดนกระทำต่อให้เป็นคนต่อให้ถ้ามีส่วนที่เราเสียเปรียบ แต่ถ้าไม่ถูกต้องก็จะเป็นคนที่ยอมเสียเปรียบในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง จะเป็นคนที่แบบ อะค่ะ ความซื่อตรงต้องมาก่อน ความที่ไม่เอาเปรียบคนอื่นต้องมาก่อน ถ้าอ่านเอกสารทุกอย่างแล้วเป็นการเอาเปรียบคนอื่น ไม่ชอบ ยอมจ่ายเงิน ยอมเดินเข้าไป ถ้าไม่มีการคุยกันให้ ยุติ
หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศ สื่อกลางเพื่อปวงชนชาวไทย